لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه.
ศูนย์ฮิดายะตุสซอลิฮีน อยู่ที่วังยาว หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งที่นี่มีนาย ดอราแมงเบอราเฮง เป็นประธานศูนย์ ซึ่งที่นี่เปิดตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก มีนักเรียนในศูนย์ตาดีกาทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน ซึ่ง ถือว่าที่นี่มีครูทั้งหมดจำนวน สี่ คน มีกรรมการบริหารศูนย์จำนวน สิบสอง คนนะครับ จุดเด่นของที่นี่ นักเรียนจะพูดภาษามาลายู และสามารถเขียนอ่านภาษาอาหรับได้อย่างชัดเจน มีการพัฒนาการเรียนการสอนตลอด เพราะเด็กๆจะอยู่ในพื้นที่ ส่วนใหญ่ เป็นบุคคลที่ย้ายถิ่นมาจากจังหวัดปัตตานี นราธิวาส และยะลา ซึ่งทำให้การจัดเรียนการสอนจึงใช้ภาษาถิ่น เป็นหลัก ผู้คนก็มีความน่ารัก มีวัฒนธรรม มาลายูเป็นหลัก ต่อมาก็มีโอกาสได้เข้าเยี่ยมชม และ นิเทศศูนย์นุรุลอิสลามบ้านหนองหอยโข่ง ที่นี่มีเด็กน้อยมาก แต่มีความโดดเด่นก็คือ เด็กแต่ละพื้นที่อยู่ห่างไกลมาเรียน โดยที่นี่มีนายกอเดชหมินคลาน ท่านอิหม่าม และเป็นผู้บริหารศูนย์ที่นี่ให้การดูแล และ ให้การช่วยเหลือกับเด็กๆที่มีฐานะยากจน ก็ถือว่าเป็นศูนย์หนึ่งที่น่าสนใจ และต้องให้การช่วยเหลือ
ليجاريهم كلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر
สำหรับเช้าตรู่วันนี้
كي
ทางคณะก็ได้มา เยี่ยม และนิเทศติดตาม
وظننت أنا أني بذلك فزت
ศูนย์ตาดีกาบ้านทุ่งไม้
فوجدت أني خاسر
บ้านทุ่งไม้ ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีนายมากสำรี
لا نحتاج
เป็นผู้บริหารศูนย์
كي نزداد
เป็นประธานศูนย์
جوهرنا
มีนายมุฮัมมัดเหมาะแหล่
في القلب
เป็นครูใหญ่อยู่ที่นี่ ที่นี่
نور للناس بما
มีนักเรียนทั้งหมด สิบเจ็ดคน มีครูสามคน
لا
ถือว่าเป็นศูนย์ที่นักเรียนไม่เยอะเช่นเดียวกัน
يسمو يتعالى.
แต่ที่นี่ก็มุ่งมั่น ที่จะทำให้เด็กได้เรียนศาสนา
كنا أنت تزداد جمالا.
หลังจากนั้นได้มีโอกาสมาเยี่ยมศูนย์ตาดีกา มูฮาจิรีน บ้านบ่อน้ำผุด หรือทุ่งไม้สอง ที่นี่จะมีประธานศูนย์คือ นายดานันสำเร และมีผู้บริหารศูนย์ครูใหญ่ก็คือนายนพดลกงซีเร ซึ่งที่นี่ มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบแปด คน ที่นี่จะเด่นในเรื่องของภาษาอาหรับและอัลกุรอานมาก เพราะศูนย์แห่งนี้มีการจัดการเรียนการสอนอัลกุรอาน หลักสูตร มักตับ ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่สามารถท่องจำ อัลกุรอานในซูเราะห์ยุซุอัมมาได้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมาก และนักเรียนที่นี่ก็มีมารยาทดีมาก
لرضاهم. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا.
สำหรับเรื่องอาหารกลางวันที่มีความสำคัญมาก ที่นี่ศูนย์แห่งนี้ ก็ได้รับงบประมาณในเรื่องของอาหารกลางวันให้กับนักเรียนด้วย ซึ่งมีแม่ครัวที่มาทำอาหารได้อย่างดี เด็กสามารถทานอาหารได้ถูกต้องตามโภชนาการ นั่งกันอย่างเรียบร้อย และอ่านดุอา นี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของศูนย์แห่งนี้ครับ นอกจากจะมีอาหารกลางวัน หรือข้าวแล้ว นอกจากนี้ศูนย์แห่งนี้ยังทำขนมหวาน ขนมที่อร่อยๆที่เด็กชอบ ในช่วงพักเบรกให้เด็กได้ทานด้วย ถือว่านี่คือเป็นการสร้างโภชนาการที่ดี ในสุภาษิตอาหรับที่บอกว่า อัคลุสสลีม ฟินยิดมิสสลีม สติปัญญาที่ดีนั้นอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ นอกจากนี้แล้วทางชุมชน ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ